สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ ฝนตกชุกทุกวันเลย ปลูกต้นไม้อะไรก็จะไม่ค่อยงอกนะคะ หรืองอกก็จะต้นแกรนไม่ค่อยงามนะคะ เพราะว่าดินเขาจะเหนียวแล้วก็แฉะนะคะ แต่ของเราแก้ปัญหาด้วยการนะคะ ปลูกในวงขอบล้อรถแบบนี้นะคะ เพราะว่าการปลูกในวงขอบนะคะ เราจะสามารถปรับสภาพดินได้ง่ายนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องการถอนหญ้า ให้เขาได้ด้วย อันนี้เป็นผักชีนะคะเพื่อนๆ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่จำกัดนะคะ แล้วก็ สภาพดินยังไม่เหมาะกับการเพาะปลูกเหมือนของเรานะคะ ดินของเราจะประมาณเหนียวๆอย่างนี้ แล้วก็มีน้ำขังเฉอะแฉะ ถ้าหน้าฝนน้ำเขาก็จะระบายยากนะคะ รากต้นไม้ก็จะเน่านะคะ เนี่ยน้ำขังเฉอะแฉะ ตรงพื้นที่ดินส่วนใหญ่ยังปลูกอะไรไม่ค่อยได้นะคะ เราก็จะเอาวงขอบล้อรถมาตัดแบบนี้นะคะ ทางนู้นจะเป็นต้นหอมจ้ะ หอมแล้วก็กระเทียมนะจ๊ะ แล้วก็มีผักชีนะคะ ผักชีของเราเริ่มโตแล้วนะคะ อันนี้ เหมาะสำหรับ พื้นที่ ไม่มากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเพื่อนมีพื้นที่มากๆ แล้วก็ดินอุดมสมบูรณ์ดีแล้วก็สามารถลงปลูกในดินได้เลยนะคะ แต่ของเราอันนี้ยังต้องปรับสภาพดินอีกสักระยะหนึ่งก่อน อันนี้จะเป็นดาวเรืองนะคะ เราเพาะเมล็ด แล้วก็เขางอกขึ้นมา แล้วก็จะแยกออกไปปลูกเพื่อความสวยงาม แล้วก็เอาไว้บูชาพระได้ด้วยจ้า อันนี้มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศในวงขอบล้อรถ นะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะคะ เราหมักดินด้วยขี้วัวขี้ไก่นะคะ แล้วก็ เมล็ดนี่เขาก็งอกเองตามข้างบ้าน แล้วเราก็ ขุดเอามาปลูกนะคะ อันนี้ก็จะต้นอวบๆนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ เขาจะต้นแข็งแรงนะคะ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะคะ ถ้าดินอุดมสมบูรณ์เราคิดว่าต้นไม้เขาจะมีภูมิต้านทานเองนะคะ อันนี้ ก็เตรียมไว้นะคะ เตรียมดินไว้ยังไม่ได้ปลูกอะไร อันนี้หมักไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ เราจะหมักดินกับปุ๋ยคอกแล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์เอาไว้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ แล้วเราถึงจะมาปลูกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆมีข้อเสนอแนะ หรือแสดงความคิดเห็นอะไรเข้ามาก็ยินดีนะคะ สวัสดีค่ะ